ตอนนี้เนี่ยใครหลายคนเนี่ยกำลังขาดโอกาสขาดแคลนรายได้มงเลยมีความตั้งใจค่ะ ที่อยากจะเป็นส่วนเล็กๆค่ะ ในการที่จะส่งต่ออาชีพดีๆนะคะ มาเริ่มต้นนะคะพลิกวิกฤตครั้งนี้นะคะ ให้เป็นโอกาสที่จะสร้างชีวิตที่ดีสร้างรายได้ที่มากขึ้นให้กับตัวเราเองได้สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะมีรายได้ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ หรือกำลังหารายได้เสริมหรือกระเป๋าสำรองนะคะ เราเริ่มต้นง่ายๆได้ที่บ้านเลยด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ วันนี้ถ้าสนใจขายนะคะ สินค้ามานาคอลลาเจนหรือคอลลาเจนน้องยาย่าเนี่ยนะคะกำเงินมาแค่109 บาทค่ะ สามารถเริ่มขายได้ง่าย ๆ ที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถมีกำไรได้ตั้งแต่กระป๋องแรกเลย วันนี้ไม่ต้องเปิดบิลนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลย ไม่ต้องสต็อกของคือไร้ความเสี่ยงวันนี้นะคะ ถ้า 109 บาทนี้นะคะ สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายมานาได้อย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็มงมีแถมนะคะ คอร์สสอนสดออนไลน์นะคะ สอน 4 วัน 4 คอร์สสอนสดเลย คุณสามารถนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีต้นทุน ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะ เราจะสอนทั้งหมดนี้ให้จนคุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้น